ล่าสุดนี่รู้อะไรไหมครับ เกิดการแย่งไมค์กันขึ้นแล้วครับ ไมค์ยี่ห้ออื่นไม่ใช้แล้วจะเอาแต่ BONAR รุ่นนี้ไปใช้เท่านั้น BONAR MA ห้าหนึ่งสามเนี่ยเขาจะมีระบบ Sonic Light ตรงนี้นะครับ ที่เขียนไว้ด้านล่างตรงนี้นะครับ ยู เอช เอฟ หนึ่งพันสี่ร้อย Sonic Light ทำให้เราไม่ต้องตะเบงเสียงร้อง สามารถจับไมค์ปกติได้ ไม่ต้องเอาไมค์ไปจ่อปากเยอะนะครับ เพราะมันจะทำให้เราตะเบงเสียงร้องแล้วก็เมื่อยในที่สุด และก็ไม่มีเสียงร้องออกมาในที่สุด ตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีที่สุด
ผมจะถือไมค์ห่างปากอย่างนี้เลยครับ แต่ว่าเสียงยังดูดดี เสียงชัดเจนคมชัดครับสงกรานต์นี้มีไมค์ร้องคาราโอเกะกันหรือยังครับ เสียงคมชัดเจนแบบนี้แหละครับ เป็น Sonic Light ไม่ต้องจ่อที่ปากเสียงคมชัดใสแจ๋วแบบนี้เลยครับ
สำหรับใครที่หาไมค์คุณภาพดีๆ แล้วก็ body ดีๆนะครับผมแนะนำตัวนี้เลยเพราะ body เขาจะเป็นโลหะอย่างนี้เลยครับเนี่ยฮะ เป็นอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย ปกติไมค์ระดับราคาไม่ถึง สองพันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นไมค์ที่เป็นพลาสติกนะครับตัวนี้จะเป็นโลหะให้เราเลย งานดีมากๆครับ แนะนำเลย จะมีเคสหิ้วแบบนี้ได้เลย หิ้วไปไหนมาไหนได้เลยครับ ไปบ้านเพื่อนหลายบ้านก็หิ้วแบบนี้ไปได้เลย ด้านในจะมีไมค์มาให้หนึ่งคู่นะครับ แล้วก็ตัวรับสัญญาณหนึ่งตัว แล้วก็เป็นสายชาร์จมาให้นะครับ
ท่านใดสนใจไมค์ BONAR MA ห้าหนึ่งสาม เข้ามาเป็นแพ็กเกจเป็นกระเป๋าแบบนี้ให้พร้อมสายชาร์จ แล้วก็ตัวส่งตัวรับครบเลยนะ